จากข้อสังเกตที่เราได้ตั้งไว้ในเรื่องของเจตนาบุกทวงฎีกาของกลุ่มคนเสื้อแดง ทีนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันต่อในส่วนของกลุ่มคนที่มีแนวคิดเชิดชูระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ และมีอุดมการณ์คิดล้มเจ้าที่แนบแน่นอยู่กับแกนนำเสื้อแดงบางคน ซึ่งเพียงเริ่มปีใหม่นี้ผู้ที่มีแนวคิดล้มเจ้าชัดเจนอย่างนายใจอึ้งภากรก็ได้เปิดฉากการเคลื่อนไหวทันที10 มกราคมถือเป็นฤกษ์แรกของปีนี้ที่นายใจอึ้งภากรออกมาปรากฏตัวผ่านบทความที่มีเนื้อหาสาระโจมตีองค์รัชทายาทภายใต้สัญลักษณ์สยามอาบนเว็บไซต์หนึ่งที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในประเทศอังกฤษ และเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพและทิศทางที่เป็นอยู่ของขบวนการล้มเจ้า เราคงต้องย้อนกลับไปดูความเคลื่อนไหวตลอดปี 2552 ของนายใจกันก่อนค่ะ 10 สิงหาคม 2552 เขาว่ากระแสไม่เอาเจ้าแพร่ไปทั่วแล้ว ผมมีคำเตือนในกลุ่มคนเสื้อแดงที่ไม่เอาเจ้าเหมือนผม ถ้าฝ่ายอำมาตย์หลอกตัวเองได้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องหลอกตัวเองไปด้วย เราต้องยอมรับความจริงและไม่ประเมินฝ่ายอำมาตย์ต่ำไป 2 ตุลาคม 2552 บทความที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระอาการประชวรซึ่งแค่ชื่อบทความคนไทยคนไหนได้อ่านก็ต้องช็อกในเหตุการณ์ข่าวลืออัปมงคลทุบหุ้น 5 ตุลาคม 2552 อีกครั้งกับแถลงการแดงสยามใจความว่าศัตรูของประชาชนอาจมีปืนเงินกองกำลังและอิทธิพลมืดแต่เขาสามัคคีภายใต้ลัทธิปัญญาอ่อนมุ่งทำให้ประชาชนเป็นทาสไพร่ 9 พฤศจิกายน 2552 บทความจับจ้วงสถาบันเบื้องสูงโดยการยกเอาคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจโททักษิณกับ Times Online มาเป็นเหตุโจมตีว่าในที่สุดคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยต้องเลือกเส้นทางการต่อสู้ระหว่างการสยบต่ออำมาตย์หรือการต่อสู้เพื่อโค่นล้มอำมาตย์ทั้งระบบและสร้างประชาธิปไตยสาธารณรัฐซึ่งผมขอเลือกแนวทางที่2บทความที่รุนแรงเหล่านี้ถึงแม้จะมีการเผยแพร่ในต่างประเทศโดยไม่สามารถเปิดเผยได้ในประเทศไทยแต่ก็มีเว็บไซต์เหล่านี้ช่วยกันขยายความส่วนที่ไม่ผิดกฎหมายเพื่อสร้างกระแสต่อๆกันไปไม่ว่าจะเป็นฟ้าเดียวกันประชาไทยไทยอีนิวส์และกระทู้เสรีชน ทีนี้ค่ะเรามาดูกันต่อนะคะว่านอกจากนายใจแล้วยังมีใครอีกบ้างที่มีแนวคิดและอุดมการณ์ใกล้เคียงกัน ไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือนายจักรภพเพ็ญแขซึ่งสนิทชิดเชื้อกันถึงกับเชิญชวนให้นายใจขึ้นปราศัยบนเวทีของคนเสื้อแดงท้องสนามหลวงในด้านกลับกันนายใจเองก็มีความนิยมชมชอบต่อนายจักรภพอย่างสุดจิตสุดใจเช่นเดียวกันดังปรากฏให้เห็นในหลายๆบทความของนายใจเช่นตัวอย่างงานเขียนที่ชื่อเลิกรักชาติกันได้แล้วเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2552 ว่าท่านจักรภพเพ็ญแขมีจุดยืนในหลายๆเรื่องที่น่าชื่นชมแต่ในเรื่องชาติผมขอมองต่างมุมบ้างผมเห็นด้วยกับการที่คุณจักรภพคัดค้านการคลั่งชาติแต่เขายังมองว่ามันมีวิธีรักชาติที่ดีอยู่บ้าง จะจริงอย่างที่ในใจว่าหรือไม่ก็ลองมาดูแนวคิดของนายจักรภพที่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์เครือข่ายแดงกันต่อเลยค่ะ
สิ่งที่เราทำอยู่นี่เป็นการปฏิวัติไม่ใช่งานเลี้ยงไม่ใช่การชุมนุมเพื่อจะฟังวาทศิลป์ไม่ใช่คอนเสิร์ตเพื่อจะหาความรื่นเริงแล้วกลับบ้านเราต้องรู้ว่าเราสู้กับอะไรคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เหมือนกับอาจารย์ธันไกรวิเชียรเหมือนกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีครรลองอื่นสนับสนุนให้เป็นนายกอยู่ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติบ้างเกิดขึ้นโดยครรลองของมันบ้างที่ทำให้อะไรหลายอย่างที่เขานึกว่ามันต้องอยู่เช่นนั้นไปตลอดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงเองเนี่ยก็ถ้าหากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นเนี่ยเราจะมาแสดงความเห็นโดยสงบเพื่อจะกำหนดอนาคตของตัวเราเองและลูกหลาน
และภายใต้อุดมการณ์ที่เชิดชูระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐจึงเป็นที่มาของกลุ่มแดงล้มเจ้าซึ่งมีแกนนำคนสำคัญดังนี้ 1. นายจักรภพเพ็ญแขแถลงข่าวหมิ่นสถาบันเบื้องสูงเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2550 2. นายโชติศักดิ์อ่อนสูงไม่ยืนถวายความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี 3. นายชาญวิทย์จริยากุลแจกจ่ายเอกสารมีข้อความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและพระราชทายาท 4. นายชูชีพชีวิสุทธิ์ประธานชมรมพิทักษ์รัฐธรรมนูญปราศัยหมิ่นพระบรมเดชานุภาพบนเวทีนปช. 5. นางดารณีชาญเชิงศิลปกุลหรือดาตอปิโดปราศัยหมิ่นพระบรมเดชานุภาพบนเวทีนปช.เมื่อ 18 กรกฎาคม 51 6. นายบุญยืนประเสริฐยิ่งปราศัยจับจ้วงเบื้องสูงบนเวทีนปก.และ 7. นายใจอึ้งภากรจะเห็นได้ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้คือผู้ที่มีพฤติกรรมโจมตีอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จนมีความผิดชัดเจนและส่วนใหญ่ได้หลบหนีออกนอกประเทศไปนานแล้วส่วนผู้ที่ยังเคลื่อนไหวอยู่ในนามกลุ่มแดงสยามก็ไม่ได้ปฏิเสธความสัมพันธ์กับกลุ่มบุคคลเหล่านี้อีกทั้งยังยืนยันในอุดมการณ์ความคิดตนเพียงแต่วางกรอบการเคลื่อนไหวไม่ให้ผิดกฎหมายเท่านั้นดังคำให้สัมภาษณ์ของนายสุรชัยผู้ก่อตั้งกลุ่มแดงสยามก็จะเห็นข้อเท็จจริงทุกอย่างได้อย่างชัดเจน
มีแนวคิดที่จะตั้งกลุ่มแดงสยามมาตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ครับ
ก็คิดงั้น
แล้วกลุ่มของพี่นี่มีใครบ้างครับที่เป็นแกนนำอะครับ
ก็ ก็เรากะว่าจะเอาจักรภพเป็นประธานของกลุ่ม
พี่จะชวนอาจารย์ใจเข้ามาร่วมด้วยไหมครับทางกลุ่มแดงสยาม
ก็เราคิดว่าตรงนี้เราก็จะต้องชวนอาจารย์ใจมาร่วมด้วยเราอย่าไปหวั่นเกรงไอ้เรื่องคนที่ใส่ร้ายตรงนี้เพราะไอ้ตรงนี้มันมีมาตลอด
รู้เช่นเห็นชาติกันจะๆแบบนี้คงต้องเตือนความจำนายใหญ่ของกลุ่มคนเสื้อแดงอย่างพันตำรวจโททักษิณกันหน่อยละค่ะว่าที่ประกาศจงรักภักดีในขณะที่ยอมรับด้วยว่ามีกลุ่มล้มเจ้าแฝงตัวในกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมปีที่ผ่านมานั้นจะมีวิธีการจัดการกับกลุ่มแดงล้มเจ้าที่แฝงตัวอยู่อย่างไร
ถ้าจะมีก็น้อยมากแทบจะหาไม่ได้ก็แล้วกันว่าคิดจะล้มล้างสถาบัน ไม่จงรักภักดีไม่มีหรอกครับมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้
ข้าพเจ้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และครอบครัว ขอถวายสัตย์ปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้าและครอบครัว จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และราชวงศ์จักรีทุกพงศ์ตลอดชีวิตจะหาจนหาไม่จนตลอดจนชีวิตหาไม่ได้ ควรไม่ควรแล้วควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ถึงนาทีนี้ก็อยากให้พันตำรวจโททักษิณช่วยอธิบายภาพนี้ซึ่งเป็นภาพวิดีโอลิงก์มาที่โรงแรม SC Park ในช่วงงานเลี้ยงปีใหม่ของพรรคเพื่อไทยว่าพันตำรวจโททักษิณจะมีวิธีจัดการกับคนที่นั่งหัวเราะข้างๆอย่างไรเมื่อคนคนนั้นมีแนวคิดทางอุดมการณ์อย่างแนบแน่นและสนิทสนมกับนายใจ ก็อย่างที่เห็นละค่ะซึ่งก็ชวนให้อดสงสัยไม่ได้จริงๆนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณนั้นคิดอย่างไรกับขบวนการล้มเจ้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยจะต้องทำอย่างไรก็ควรจะว่ากันให้ชัดๆสักทีนะคะไม่ควรจะมาอมพนำให้ประชาชนนั้นต้องสงสัยกันไม่สิ้นสุด ยิ่งหากย้อนกลับไปดูคำให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศครั้งที่ผ่านมาของพันตำรวจโททักษิณอันหมิ่นเมว่าจะเป็นการก้าวล่วงสถาบันความคลางแคลงใจนี้ก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆก็คงจะเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ได้ทำการเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องมาโดยตลอดและไม่มีทีท่าจะลดราวาศอกลงแต่อย่างใดทั้งแบบเปิดเผยผิดกฎหมายและแอบแฝงแสดงนัยยะแต่หลีกเลี่ยงข้อกฎหมายดังการยกเอากรณีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาเป็นกรณีโจมตีโดยอ้อมสถาบันพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ปัจจุบันซึ่งจะได้ติดตามมาตีแผ่กันต่อไป